แท็กไทยก็นิดหนึ่งแนะนำตัวแล้วก็แบบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสื่อทุกคนนะครับผมแจ็คกี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเติร์ด ลภัสครับ
เดี๋ยวพูดถึงงานวันนี้นิดนึงกับการ opening MINISO สาขาเดอะมอลล์บางแค
ครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการตัดริบบิ้นเปิดร้านเนาะ Grand Opening กับ
ใช่
ใช่
กับมินิโซสาขาเดอะมอลล์บางแค
มินิโซสาขาเดอะมอลล์บางแค
เป็นสาขาที่ใหญ่มากๆ แล้วก็วันนี้มีสินค้าหลายชิ้นมากๆที่เป็นสินค้าคอลเลคชันพิเศษโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
Stitch
ใช่
ที่เราได้มาแกะกล่องกล่องจุ่มกันแล้ว
ใช่ แล้วก็มีตัว limited ด้วย มีจำนวนจำกัดก็คือเป็นแพนด้า
ใช่ เป็น
Gen Z Panda
Gen Z Panda
นอกจากแบบศิลปินแล้วเนาะเราวันนี้เราได้เดินช้อปปิ้งสาขาอันที่ใหญ่อันนี้หรือยังคะเป็นไงบ้าง
ตอนนี้กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่เลยครับ
ชอบส่วนไหนเป็นพิเศษ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปช็อปต่อ
เดี๋ยวจะเดินเข้าไปช็อปต่อ
แล้วเมื่อกี้เราแกะกล่องสุ่มเราได้อะไรมาบ้าง
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ตัว
เฮ้ย
secret ด้วยเออใช่เป็นมิกกี้เมาส์
ตัว secret มิกกี้เมาส์ใช่ไหมตัวขนฟู
ใช่
เราพูดถึงอันนี้ในเรื่องมีตัวหมีแพนด้าใช่ไหมที่เป็น
ใช่ครับ
สัตว์เป็นความพิเศษวันนี้เป็นไงบ้างคะได้สัมผัสได้เห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
แล้วสมบัติได้เห็นแล้วจริงๆก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆแล้วยิ่งคนที่ดู Stitch เนี่ยจะยิ่งชอบมากๆเลยเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นอ่า Stitch ที่มีการแต่งตัวสไตล์ Gen Z ด้วยเออ
ใช่ เป็นแบบวัยรุ่นแล้วก็สามารถเอามาห้อยได้ด้วย
ใช่มาห้อยกระเป๋าเป็นอ c เซสซอรี่ห้อยกางเกงอะไรก็ได้
ใช่
แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมด้วยถูกไหมคะวันนี้กิจกรรมกับแฟนๆไปด้วยเป็นยังไงบ้างคะขั้นตอนหรือมีอะไรบอกแฟนๆเผื่อเขาจะได้ร่วมกิจกรรมกับเรา
ใช่ครับ ก็เป็นกิจกรรม Top Spender เนาะก็คือสามารถแบบมาช้อปปิ้งกันได้ที่มินิโซซึ่งเดี๋ยวเราจะประกาศผลตอนเย็นวันนี้นะครับ
ใช่ ก็สามารถเล่นได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันตอนเย็นครับผม
ใช่
แล้วความพิเศษที่เราจะมอบให้แฟนๆวันนี้มีอะไรแบบ spoil ได้ไหมถ้าเกิดเขาได้เข้ามาเป็นผู้โชคดีในในเราแล้ว
อืม วันนี้ก็มีทั้งลายเซ็นเนาะแล้วก็มีถ่ายรูปด้วยกันครับ
ใช่ ถ่ายรูปกับแจ็คกี้กับพี่เต๋อครับ
งั้นเดี๋ยวเราชวนเอ่อชวนแฟนๆแล้วก็ชวนเอ่อทางบ้านนะคะมาช้อปปิ้งที่มินิโซแล้วก็ร่วมกิจกรรมกันด้วย
ก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมมาร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมก็สำหรับใครที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับผมตอนนี้ก็สามารถซิ่งมาช้อปปิ้งกันได้ที่มินิโซสาขาเดอะมอลล์บางแคกันได้นะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกับผู้โชคดีก็ตอนเย็นเนาะแล้วก็รอเจอทุกคนนะครับ
มีนิดนึงวันนี้งานเช้าเนอะ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะตื่นหรือยังสด
ตื่นแล้วครับผมสดชื่นมากๆเลยก็พี่ๆทุกคนก็ดูน่าจะตื่นกันแล้วใช่ไหมครับ
ตื่นแล้วครับ ใช่ฮะ <laughs> พี่ๆทุกคนเงียบเลย
โอ้โห
แล้วเพิ่งผ่านไปเพิ่งครบรอบเดบิวต์
ครับ
ครับ
ซีรีส์เป็นไงบ้างคะเห็นวันนั้นได้ไลฟ์กันกับพี่เช่ด้วยเป็นไงบ้าง
ใช่วันนั้นไลฟ์
ใช่
Instagram กัน
กี่ปีแล้ว
หกปีแล้วครับ
หกปีครับ
แล้วความรักที่แฟนๆมอบให้วันนั้นเป็นไงบ้างได้เข้าไปอ่านได้อะไร
ได้เข้าไปอ่าน
จริงๆวันนั้นได้เข้าไปอ่านได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็
ก็ ถ่ายๆอ่านแล้วก็ตอนไลฟ์
ถ่ายอ่านทั้งวันเลยตอนไลฟ์
อ่า
แล้วแบบว่าเป็นไงบ้างรู้สึกคิดถึงบรรยากาศ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงทุกคน
คิดถึงครับ
ยังไงก็แบบว่าอยากจะให้ มี moment
ใช่
เก่าๆกลับมาเราคิดถึงมากๆครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสที่เราจะได้ร่วมงานกับพี่เชษแล้วก็เติร์ดแจ็คกี้บ่อยๆไหมคะหรือ
ก็สำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมที่ดูอยู่นะตอนนี้นะครับผมก็จ้างเราได้นะครับ
ครับ ใช่ครับพวกผมยังอยู่ด้วยกันอยู่นะครับ
แล้ว อ่าทีนี้เรามีผลงานตอนนี้ทุกคนก็แบบแยกย้ายไป
ใช
แบบอ่ยู่ใน part ของตัวเองใช่ไหมอย่างน้องน้องแจ็คกี้ตอนนี้ก็มีหนังด้วยกำลังถ่ายทำ
ใช่ครับแจ็คกี้มีภาพยนตร์เรื่องพนอสองครับแล้วตอนนี้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
คิดว่าทุกคนน่าจะได้ดูกันภายในปีหน้าครับ ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนรอติดตามภาคนี้แบบว่าเสียวสยองทุกหนึ่งวินาทีเลย
อุ้ย
จริงๆ
spoil ได้ไหมคะเรา
ก็รอดูครับ
spoil ได้ไหมนิดนึงแบบเรารับบทแบบมีอะไรเรื่องเส้นเรื่องยังไงบ้าง
spoil ก็ ผมรับบทเป็นเปียกก็เปียกก็โตขึ้นแล้วก็จะมีความแบบว่า มีความ เขาเรียกว่ามันจะเท่ขึ้นนะฮะ
ความผมยาว
มันจะมี
มีความเท่ขึ้น
นิดนึงแล้วมันจะมีความยาวนิดนึง
มันเท่มันเท่ยังไงมันเท่ยังไงแบบ
ก็เปียกเขาแบบว่าเป็นว่าผมพูดได้แค่นี้แหละครับ
ใช่
พูดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วต้องรอติดตามกัน
ไม่เพราะว่าแจ็คกี้ก็เท่ขึ้นทุกปีไงเปียกก็เลยจะเท่ขึ้นด้วย
เอาฉีดยาน้องกันเลย
ถูกอันนี้ก็อันนี้ก็ถูก ใช่ครับ
แล้วนอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมี fansign ใช่ไหมของแจ็คกี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมแจ็คกี้จะมีกิจกรรม fansign ก็สามารถติดตามกันได้นะครับผมตอนนี้ก็ photobook ก็ยังขายอยู่นะครับผมเป็น photobook จากงานแฟนคอนเสิร์ตของแจ็คกี้ครับผม The Sense of Feeling ก็เป็นรวบรวม moment ภาพประทับใจภายในงานอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับใครที่ซื้อ photobook นะครับผมก็มีสิทธิ์ลุ้นมา fansign กับแจ็คกี้ด้วย
เมื่อกี้เมื่อกี้คนทางบ้านกระซิบมาบอกว่านอกจากแบบ activity อะไรต่างๆนี้แล้วได้ข่าวว่าไปเรียนภาษาจีนมาด้วย
ใช่
อืม
แจ็คกี้แจ็คกี้ไปเรียนภาษาจีนมาก็ตอนนี้กำลังฝึกเรียนภาษาจีนอยู่
อยู่เลเวลไหน
เรียนว่าหนึ่งครับ
ยังอ่าน
เรียนว่าหนึ่งเท่านั้น
เอ้ยแต่เมื่อกี้พูดพูดได้แล้วนะ
ไปเรียนมาแบบว่าให้แบบให้เริ่มแบบสื่อสารได้อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่เราก็อยากลองเนาะก็รู้สึกว่าถ้าในอนาคตมีโอกาสได้ไปทำงานที่ที่จีนหรือว่าที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ก็จะดี
ใช่
เลเวลหนึ่งนี้เขาต้องแบบสักเปิดสักนิดไหมสวัสดีแนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ นี่ฮาว我叫เจียงกัวซาน
เฮ้ย
เออ
แปลว่าอะไรคะชื่อชื่อ
ชื่อเจียงกัวซานนะครับชื่อก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เอา
อากงตั้งให้
<laughs>
ก็อ่าตะกี้ไปเรียนภาษาจีนมาคนนั้นคนข้างๆคุณพี่คุณเรียนกอล์ฟเหรอคะช่วงนี้
ครับ เขาเป็น
อ๋อเรียนมาตลอดครับใช่ครับ
เป็นโปรแล้วครับ
ได้ข่าวว่าไปเพิ่งแบบว่าออกทริปมาต่างประเทศเป็นไงบ้างคะกับชาวแก๊ง
ใช่ครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าสำหรับคนตีกอล์ฟอะสกอตแลนด์มันก็ถือว่าเป็นแบบ Home of Golf เนอะที่เซนต์แอนดรูก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ไปสัมผัสประวัติศาสตร์ของกีฬาที่ผมรัก
แล้วเป็นแบบบรรยากาศเพื่อนเป็นไงบ้างคะเราไปรู้จักกับชาวแก๊งนี้ได้ยังไงเอ่ยว่าแบบเส้นเรื่องอะไร
อ๋อจริงๆ ก็ตีกอล์ฟแล้วก็อยู่ก๊วนเดียวกันนั่นแหละฮะ
รู้จักครับเพราะเพราะกีฬา
ก็เลยจัดทริปกัน ใช่
แล้วแบบชวนพี่เชษพี่แจ๊คกี้ไปด้วยไหมแบบ
เดี๋ยวผมรอจับน้องไป
ไปรวมตัว
train กอล์ฟก่อนครับเพราะว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางสุดเลย
ใช่เขามีไม้แล้วนะ
ใช่ผมมีไม้แล้ว
อยู่ตรงกลางหมายถึง
หมายถึงว่าเติร์ดเนี่ยเขาจะไปตีกอล์ฟใช่ไหมส่วนพี่เช่เขาจะไปปีนผา
ใช่ ชวนไปปีนผา
เมื่อกี้ก็แบบเอ้ยจะไปไหนดีเนี่ยจะไปตีกอล์ฟหรือจะไปปีนผาดีเออ
มีปัญหารู้สึกคนข้างๆคุณจะมีปัญหาใช่ไหมข้อเข่าใด
ใช่เขาเขาก็อาจจะ ยากนิดนึงมือไม้ก็อาจจะเจ็บได้อะไรเงี้ย
ข้อเข่าไม่เท่าไหร่กลัวความสูงด้วย
ๆแล้วอย่างเอาอย่างนี้โอกาสที่พวกคุณสามคนจะไปทำ activity ที่นอกจากการ วงการบันเทิงคุณมีแบบโอกาสที่จะไปร่วมกิจกรรมอะไรด้วยกันไหม
ก็มีเรื่อยๆนะครับ
โอ้ ถ้าง่ายสุดเนี่ย กิน
กินข้าวง่ายสุดแล้ว
เพราะว่าเป็นจุดตรงกลางที่เชื่อว่าทุกคนชอบ
ใช่
ชอบกินข้าว
นัดกันกินนี่คือไม่เคยแบบ
ใช่
ไม่ว่างเลยว่างตลอด
ไม่ถึงเราจะไม่ว่างเราก็พยายามสอดเวลาให้มันว่าง
ใช่
แล้วนี้ผลงานเพลงเป็นไงบ้างคะแบบว่าทั้งผลงานเดี่ยวของตัวเองด้วยเป็นไง
ครับผมก็สำหรับผลงานเพลงของแจ็คกี้แจ็คกี้กำลังจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาเร็วๆนี้ครับผมก็อยู่ในกระบวนการผลิตอยู่ยังไงก็อยากจะฝากทุกคนติดตามครับผมก็เพลงนี้เป็นเพลงแบบว่า spoil เลยแล้วกันว่าเป็นเป็นเพลงแบบแนวร้องๆเพราะๆนิดนึงแล้วก็รอติดตามกันครับผม
คุณเติร์ด
ผมก็อยู่ในขั้นตอนการผลิตครับ spoil นิดนึงว่าแจ็คกี้ฟังแล้ว
ใช่ใช่ที่ฟัง
แล้วเราจะมีโอกาสได้ไปแบบว่าไป collab ไป featuring กับน้องบ้างไหมหรือชวนพี่ๆมาทำอะไรด้วยกันยังไง
แน่นอนอยู่แล้วครับผม
แน่นอนอยู่แล้ว
เราต้องมี featuring กันอยู่แล้วครับ
ใช่
อ่าแสดงว่ามีแน่ๆแน่ๆ
มีแน่
มีแน่ๆมีแน่ๆ
เรา spoil ระยะเวลาหรือว่าโอกาสที่แบบแฟนๆจะได้ติดตามได้ไหม
ก็
ๆมีแน่ๆในอนาคตครับ
มีแน่ๆในอนาคตแต่ยังบอกไม่ได้ว่าอีกประมาณเท่าไหร่ว่าอยู่ในกระบวนการวางแผน
ใช่ใช่
ไตรมาสนี้ปีหน้า
อาจจะไตรมาสหน้าครับ
ไตรมาสหน้าหน้าหน้า
<laughs> ของปีหน้า
ปีหน้าอะไรเงี้ย
หน้าที่เท่าไหร่ เดี๋ยวให้เตยกับแจ็คกี้ฝากช่องทางติดตามค่ะผลงานที่เราจะได้รับการชมในอนาคต
จะฝากก่อนแล้วกัน
อ่าฝาก photobook ก่อนแล้วกัน
อ่ะแจ็คกี้ฝาก
อ่า
photobook ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ photobook ของแจ็คกี้นะครับเปิดขายทางช่องทาง Official ของ โอ ที เอช Entertainment นะครับก็สามารถไปจับจองกันได้นะครับผมรวบรวม moment ประทับใจในแฟนคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของแจ็คกี้นะครับผม The Sense of Feeling นะครับผมชื่อ photobook ว่า After Sense นะครับผมก็ทุกคนสามารถเข้าไปร่วมลุ้นเล่นกิจกรรมมา fansign กับแจ็คกี้ได้นะครับ
ครับผมแล้วก็ระหว่างที่กำลังรอเพลงใหม่ของพวกเราสองคนคลอดนะฮะก็สามารถไปฟังเพลงที่พวกเรามีอยู่ได้ใช่ที่ทุกสตรีมมิ่งเลยก็ฝากด้วยนะครับไปดู
อ่าใช่
เอ็ม วี ไปฟังเพลงกันเยอะๆครับ
เพลงครับเพลงล่าสุดของ Risk
ใช่ Risk
ของแจ็คกี้ครับ Medium Rare
แล้วก็ Medium Rare
ฟังกันได้นะครับ
สุดท้ายแล้วฝากเชิญชวนแฟนๆมาช้อปปิ้งที่ MINISO หน่อย
ครับก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับผมมาช้อปปิ้งกันได้ที่ MINISO สาขาเดอะมอลล์บางแคครับผมก็วันนี้เป็นวันแรกที่เป็นวัน Grand Opening ด้วยไงก็อยากจะฝากทุกคนนะครับมาช้อปปิ้งกันเยอะๆนะครับผมมาร่วมลุ้นเล่นกิจกรรมนะครับ
ใช่
Top Spender มาถ่ายรูปกับพวกเรากันนะครับ
มาเยอะนะครับพวกเรารออยู่ครับผมตอนนี้เข้ามาได้เลยนะครับ
มาได้เลยนะฮะ
โอเค
ขอบคุณครับ
ต่อไปเป็น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
insert นะคะ ขออนุญาตนะคะ
ครับ
ถ่ายภาพก่อนนะ